สวัสดีครับก็กลับมาดูดวงรายวันกันอีกครั้งนะครับกับครูหนุ่มรหัสพยากรณ์นะครับวันนี้ตรงกับวันพุธที่ 5 กรกฎาคมนะครับ พุทธศักราช 2566 เป็นวันพุธแรม 3 ค่ำเดือน 8 ปีเถาะนะครับ ก็ครั้งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อครั้งหน้าจะได้ไม่พลาดคลิปครั้งต่อไปนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะมาดูดวงรายวันของคนเกิดวันพุธด้วยไพ่ยูเรเนียนนะครับเราก็จะมาดูกันแง่ของการเงินการงานความรักเกิดอะไรขึ้นบ้างสำหรับคนวันพุธนะครับก็จะเป็นการเงินนะครับการงาน ความรักสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับ แล้วก็ความรักของคนโสด แล้วก็เป็นสุขภาพนะครับเรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับวันนี้บ้าง ในแง่โชคลาภของคนเกิดวันพุธนะครับ ขึ้นไพ่ Mercury ด้านบวกเป็น Mercury สีทองนะครับอันนี้ก็หมายความว่า Mercury คือเหนือดาวพุธเนี่ยคือการติดต่อ สื่อสารการเดินทางในประเทศการขนส่งต่างๆนะครับแสดงว่าโชคลาภของคนเกิดวันพุธในวันนี้เนี่ยก็จะมาจากการติดต่อประสานงานการเป็นนายหน้าตัวแทนต่างๆนะครับ อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดโชคลาภนะครับก็แสดงว่าวันนี้ ก็อาจจะมีโชคในการติดต่อประสานงานต่างๆนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่งของคนเกิดวันพุธนะครับต่อมาจะเป็นเรื่องของการงานของคนเกิดวันพุธเป็นอย่างไรบ้างปรากฏว่าขึ้นดาวอพอลลอน ดาวอพอลลอนเนี่ย เป็นด้านบวกด้วยเป็นด้านสีทองแสดงว่าดาวอพอลลอนเนี่ยหมายถึงความสำเร็จความประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ชื่อเสียงต่างๆนะครับแต่ว่าการจริง ดาวอพอลลอนเนี่ยเหมือนกันเป็นดาวพฤหัส2ดวง2เท่าเลยตัวเนี้ยแต่ว่าเป็นดาวที่โชคดีแสดงว่าถ้าพูดถึงในแง่ของการงานของคนเกิดวันพุธวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในแง่ของการจะทำงานติดต่อเจรจาต่างๆได้นะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่งเลยของคนเกิดวันพุธนะครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของครอบครัวสัมพันธภาพในครอบครัวของคน เกิดวันพุธจะเป็นอย่างไรบ้างในแง่ของความรัก ปรากฏว่าขึ้นเป็นดาวพลูโต สีเงินเป็นด้านลบนะครับดาวพลูโตจริงๆคือการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับ แต่ว่าพอไปเป็นด้านลบเนี่ยมันกลายเป็นการพัฒนาด้าน ลงมันไม่ได้พัฒนาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นว่าให้ระวังในแง่ของ ความสัมพันธ์หรือสัมพันธภาพในความรักในครอบครัวว่า อาจจะมีการผิดใจกัน หรือไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆวันนี้เป็นวันที่ต้องใจเย็นๆสำหรับการคุยกับคนในครอบครัวทำอะไรก็อาจจะต้องถนอมน้ำใจกันมากขึ้นหน่อยนะครับเพราะว่าไพ่ก็เตือนมาว่าให้ระวังสัมพันธภาพในด้านลบที่เกิดขึ้นนะครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของคนที่โสดแล้วความรักวันนี้เป็นเช่นไร ปรากฏว่าขึ้นเป็นดาวแอมไมทอสซึ่งเป็นดาวทิพย์ดวงหนึ่งของยูเรเนียนนะครับ แล้วก็เป็นดาวในด้านบวกด้วยด้านบวกนะครับแสดงว่าในแง่ของคนที่ยังโสดอยู่ความรักของคนที่เกิดวันพุธในวันนี้ที่ยังโสดนะครับก็จะมีความรักลึกซึ้งมีการอดทนเพื่ออดทนฝังตัวความสงบนิ่งต่างๆ มากขึ้นแต่ว่า ถึงแม้ว่าวันนี้มีการคุยกันแต่ว่าเขายังนิ่งๆแต่ว่าก็ถือว่าในใจลึกๆเนี่ยก็น่าจะมีสิ่งที่ ข่าวดีต่างๆเกิดขึ้นได้นะขอให้อดทนรอคอยใจเย็นนิดนึงนะครับก็คือยังสัมพันธภาพก็คือ เรียกว่ายังไปได้ดีๆแบบนิ่งๆอยู่นะครับก็คือยังไม่ค่อยหวือหวาแต่วันนี้ก็คืออาจจะคุยยังไงก็มีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นนะครับในใจนะครับ โอเคต่อมาจะเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพของคนเกิดวันพุธวันนี้เป็นเช่นไร ปรากฏว่าขึ้นเป็นดาววาคานุส ดาวที่ดวงหนึ่งก็เป็นด้านบวกด้วย ดาววาคานุสเป็นดาวทิพย์ดวงหนึ่งของยูเรเนียนนะครับ อันนี้เนี่ยดาววาคานุสจะหมายถึงพลังอันมหาศาลนะครับเป็นศักยภาพมหาศาลที่ซ่อนตัวอยู่ แล้วก็ แสดงว่าถ้าเรามาใช้กับคำว่าสุขภาพที่อย่างของคนเกิดวันพุธเนี่ยแสดงว่าเรามีสุขภาพที่ดีอยู่นะครับเหมือนกับมีความฟิตปังอยู่ในร่างกายแสดงว่าสุขภาพของคนเกิดวันพุธในวันนี้ก็ถือว่ายังโอเค นะครับ ยังสบายใจได้อีกวันหนึ่งนะครับถือว่าเป็นวันที่ได้รับข่าวดีนะครับ แล้วก็ของคนเกิดวันพุธนะครับ สีที่แนะนำให้ใช้ในการเสริมดวงโชคลาภก็คงแนะนำให้เป็นสีเทาหรือควันบุหรี่นะครับหรือสีตะกั่วนะครับ แล้วก็ทิศที่เสริมดวงก็จะเป็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับแล้วก็ในแง่ของอัญมณีที่แนะนำให้ใช้ในการเสริมโชคลาภก็คืออัญมณี ที่เป็นไพฑูรย์นะครับอันนี้เป็นอัญมณีตามหลักทักษะพยากรณ์นะครับสีและทิศที่ผมแนะนำจะเป็นสีและทิศที่ส่งเสริมดวงไม่ใช่สีและทิศประจำวันเกิดนะครับเพราะฉะนั้นต้องให้แยกให้ออกนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือดวงที่ถ่ายตอนนี้ในวันนี้ก็คือเป็นดวงทั่วไปของคนเกิดวันพุธอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะครับก็ให้ใช้วิจารณญาณในการเอาไปใช้นะครับแล้วก็ถ้าต้องการให้ตรงจริงๆก็ให้แนะนำว่าให้ทักมาดูดวงการส่วนตัวจะตรงกว่านะครับ แล้วก็ยังไงก็ตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็พบกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ